คืนวันหนึ่งในฤดูฝน พีขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากงานเลี้ยงรุ่นที่ต่างอำเภอ เส้นทางกลับบ้านต้องผ่านถนนสายชนบทที่เงียบสงัด และไม่มีไฟถนน มีเพียงแสงไฟจากรถที่ส่องนำทาง ฝนเริ่มตกหนัก พีจึงตัดสินใจจอดพักที่ศาลาริมทางแห่งหนึ่ง เป็นศาลาไม้เก่าๆหลังคาสังกะสีที่ขึ้นสนิม มีป้ายซีดๆเขียนว่าศาลาพักรถบ้านหนองผี เขาไม่ทันสังเกตชื่อ เพราะมัวแต่รีบหลบฝน ขณะนั่งรอฝนหยุด พีได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบศาลา เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงคนเดินปกติ มันเบาแต่หนักแน่น เหมือนมีใครลากเท้าอยู่รอบๆ พีหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร มีเพียงความมืดและเสียงฝน เขาพยายามไม่คิดมาก จนกระทั่งมีเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูว่า กลับบ้านเถอะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคน เป็น พีสะดุ้งสุดตัว หันไปมองข้างๆ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเขา สวมชุดไทยสีซีด ผมยาวปิดหน้า มือเย็นเฉียบวางอยู่บนตัก เขารีบลุกขึ้นจะขี่รถหนี แต่รถสตาร์ทไม่ติด เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังศาลา ตามด้วยเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น พีตัดสินใจวิ่งออกจากศาลา ทิ้งรถไว้ข้างหลัง วิ่งไปจนเจอบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านเล่าว่า พีไม่เคยกลับไปที่ศาลานั้นอีกเลย และรถของเขาก็หายไปในคืนนั้น ไม่มีใครพบมันอีก รถมอเตอร์ไซค์ของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้จะมีคนไปตามหา ก็ไม่พบแม้แต่รอยร้าว หลายเดือนผ่านไป พีเริ่มฝันซ้ำๆถึงศาลาหลังนั้น ในฝัน เขายืนอยู่กลางศาลา ฝนตกหนัก และมีเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นคุ้นเคย เป็นเสียงรถของเขา คืนหนึ่งพีตัดสินใจกลับไปที่ศาลาอีกครั้ง พร้อมกับเพื่อนชื่อบอลที่ไม่เชื่อเรื่องผี พีอยากพิสูจน์ว่าเสียงในฝันคืออะไร เมื่อไปถึงศาลา ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เก่า โทรม และเงียบสงัด พีเดินเข้าไปในศาลา ขณะที่บอลยืนรอข้างนอก ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังขึ้นจากด้านหลังศาลา พีรีบวิ่งไปดู และพบว่ารถของเขาจอดอยู่ในพงหญ้า แต่รถนั้นขึ้นสนิมทั้งคัน เหมือนจอดทิ้งไว้นานหลายปี บอลเดินตามมาและพูดว่า เฮ้ย นี่มันรถนายจริง ๆ ใช่ไหม พีพยักหน้า แต่ก่อนจะพูดอะไร เสียงผู้หญิงร้องไห้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง บอลเริ่มหน้าซีด เสียงนี้เหมือนที่ไมค์เคยเล่าเลย ทั้งสองคนรีบวิ่งกลับไปที่รถของบอล แต่พีหันกลับไปมองศาลาอีกครั้ง เขาเห็นผู้หญิงชุดไทยคนนั้นยืนอยู่ในศาลา มองมาที่เขา แล้วพูดว่า บอลหันมาเห็นพียืนตัวแข็งไม่ขยับ เขารีบลากพีขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที ตั้งแต่นั้นมา พีไม่เคยพูดถึงศาลาหลังนั้นอีกเลย และทุกคืนฝนตก เขาจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังขึ้นจากหน้าบ้าน แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หลังจากเหตุการณ์ที่พีและบอลหนีออกจากศาลาพักรถบ้านหนองผี พีเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาเงียบขรึม ไม่พูดกับใคร และมักจะนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างเวลาฝนตก บอลพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พีไม่ตอบ จนกระทั่งคืนหนึ่ง พีโทรหาเขาในตอนตีสอง เสียงปลายสายสั่นเครือ บอลตกใจ รีบขับรถไปหาพี แต่ไม่ทัน พีหายไปแล้ว เหลือเพียงจดหมายสั้นเขียนว่า ถ้าไม่กลับไป เธอจะมาเอาทุกคนที่ฉันรัก บอลตัดสินใจตามไปที่ศาลาอีกครั้ง คืนนี้ฝนตกหนักเหมือนเดิม ศาลายังอยู่ที่เดิม แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป มีผ้าขาวผูกไว้รอบเสา เหมือนเป็นพิธีอะไรบางอย่าง เขาเดินเข้าไปในศาลา แล้วเห็นพีนั่งอยู่กลางศาลากำลังพูดกับใครสักคนที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบศาลา ลมแรงพัดจนหลังคาสังกะสีแทบปลิว เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันวนรอบศาลาเหมือนกำลังล้อมไว้ พีพยายามเข้าไปดึงพีออกมา แต่พีหันมามองเขาและพูดว่า ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะมารับฉันแล้ว บอลถูกผลักออกจากศาลาโดยแรงลมที่มองไม่เห็น เขาล้มลงกับพื้น และเมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งศาลาหายไป เหลือเพียงพงหญ้าเปียกฝน และเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆ เงียบลง ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครพบพีอีกเลย และศาลาพักรถบ้านหนองผี ก็ไม่มีใครพบเห็นมันอีกเช่นกัน แต่ทุกคืนฝนตก หากคุณขับรถผ่านถนนสายเก่าในอำเภอบ้านหนองผี คุณอาจได้ยินเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังขึ้นจากความมืด และเสียงกระซิบเบาๆว่า มาอยู่ด้วยกันไหม